ขออีกทีค่ะไม่ได้ยินค่ะ
พี่อ้วนพูดเลย
อืม
ผู้ทดสอบท่านต่อไป คุณคม เชิญค่ะ
อ๋อ
ผมลองเช็คกับพี่อ้วนด้วยว่าพี่อ้วนอ่ะมีไวเลสแล้วได้เปิดหรือเปล่าครับ
เปิดค่ะ
เปิดอยู่ค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เดี๋ยวขออนุญาตตรวจเล็บนะคะตรวจความพร้อมของเครื่องแต่งกาย
<laughs> อ๋อได้ครับ
เล็บยาวนะคะ คุณคม
ครับ
โอเคหันหลังให้พี่ดูด้วยค่ะป้ายชื่อพร้อมเรียบร้อย โอเคผ้ากันเปื้อนผูกเรียบร้อยโอเค
ครับ
พร้อมกับการทดสอบวันนี้ไหมคะ
ครับ
ได้ค่ะ เริ่มค่ะ เวลาจะเริ่มจับ
คุณมีเวลาในการเตรียมตัว ห้า นาที เชิญค่ะ
พี่เปรียบเหมือน manager ในวันนี้นะคะค่ะหนูจัดการทำเลย
อ๋อสวัสดีครับ เงินนะครับ ต้องหนัก
เตรียมไว้ให้แล้ว
ยี่ห้าห้าร้อยสองพันเจ็ดสองพันเจ็ดห้าสิบ สองพันแปดห้าสิบ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง สามสี่สิบห้า สองร้อย สามร้อย สี่สิบห้า ห้าสิบ สามพัน สามพันสิบบาทนะครับ
ครับ
สักครู่นะครับ manager ครับ
ครับ
เดี๋ยว manager รบกวนเซ็นตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ยังไงก็รบกวนตรงนี้ให้ได้นะครับพี่ขอโทษครับ
ค่ะคม จ้ะ
สวัสดีครับ
เหลือเวลาเตรียมตัวหนึ่งนาทีค่ะ หมดเวลาเตรียมตัว
ครับ
คุณมีเวลาในการทดสอบ สิบนาที เริ่มการทดสอบค่ะ
True Coffee สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับวันนี้จะทานเป็นเครื่องดื่มร้อนเย็นหรือปั่นดีครับ
เอาเป็นเย็นแล้วกันนะคะ
เป็นเย็นนะครับคุณพี่ชอบทานกาแฟเข้มไหมครับ
ค่ะ ไม่เข้มมากเท่าไหร่
ไม่เข้มนะครับแนะนำเป็นลาเต้ไหมครับ
ลาเต้ก็ได้ค่ะ
ลาเต้นะครับเป็นลาเต้เย็นนะครับแล้วเป็นไซส์กลางหรือไซส์ใหญ่ดีนะครับ
เอาเป็นไซส์ใหญ่แล้วกันค่ะ
ไซส์ใหญ่นะครับต่างกันสิบห้าบาทคุ้มมากๆเลยนะครับ
อืม
ไม่ทราบว่าลาเต้ตัวนี้ของเราจะไม่มีไซรัปให้นะครับ
ค่ะ
จะจะอยากได้รับเป็นไซรัปมินิทอฟฟี่หรือเปปเปอร์มินต์ไหมครับที่จะแนะนำนะครับ
ไม่เอาดีกว่าแต่ว่าพี่ขอเป็นเพิ่มช็อตได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับปกติเสิร์ฟอยู่สองช็อตนะครับจะรับเป็นอีกช็อตหนึ่งไหมครับเป็นสามช็อตนะครับได้ครับ
ใช่ใช่ แล้วก็ขอเป็น low fat นะจ๊ะ
นม low fat นะครับได้ครับ คุณพี่สนใจเบเกอรี่ไหมครับวันนี้ขอแนะนำลาเต้เย็นนะครับทานคู่กับวานิลาคัสตาร์ดโรลนะครับอร่อยมากๆเลยนะครับเป็นขนมใหม่ของเราเลยนะครับมีเฉพาะที่ร้าน
อืม
True Stadium เท่านั้นเลยนะครับ
เหรอคะถ้างั้นพี่ขอเป็นวานิลาคัสตาร์ดก็ได้ค่ะ
เวลาคัสตาร์ดโรลหนึ่งชิ้นนะครับได้ครับ
ค่ะ
สักครู่นะครับคุณพี่ครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ครับทั้งหมดมีสามรายการนะครับหนึ่งกาแฟลาเต้แก้วใหญ่นะครับเพิ่มหนึ่งช็อตนะครับเป็นเครื่องดื่มเย็นนะครับแล้วก็มีวานิลาคัสตาร์ดโรลนะครับทานนี่นะครับคุณพี่ครับ คุณพี่มีบัตรสมาชิกของ True Coffee ไหมครับผมขอแนะนำนะครับบัตรสมาชิกหนึ่งใบนะครับมีมูลค่าสามร้อยบาทนะครับจะสามารถแลกเครื่องดื่มได้สามแก้วนะครับคือไซส์ใหญ่สองแก้วแล้วก็ไซส์กลางอีกหนึ่งแก้วนะครับสามารถใช้ได้ถึงปีอีกปีหนึ่งเลยนะครับแล้วตัวบัตรสมาชิกเนี่ยจะอยู่ได้ถึงเดือนวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเลยครับปีหน้าเลยนะครับคุ้มมากๆเลยนะครับรับไปสักใบด้วยไหมครับ
ไม่ค่ะ อืมจ้ะ ไม่เอาดีกว่าค่ะ
ได้ครับ คุณพี่มี True ไอ ดี card ไหมครับเป็น True Red Card หรือ True Black Card ของ True Corporation นะครับที่เป็นบัตรถ้าใช้บัตรของ True Coffee
มีแต่ไม่ได้เอามา
อ๋อครับคราวหน้าถ้ามาจะมีสิทธิพิเศษมากมายที่จะลดให้กับลูกค้าได้นะครับ
จ้ะ
ถ้าผมขออนุญาตทัวร์รายการนะครับ
ค่ะ
มี ไอซ์คาเฟลาเต้แก้วใหญ่นะครับแล้วก็เพิ่มช็อตอีกช็อตหนึ่งนะครับแล้วก็รับผู้รับทานกับวานิลาคัสตาร์ดโรลหนึ่งชิ้นนะครับทานที่นี่นะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับ รับเงินมา หนึ่งพัน บาทนะครับ รอสักครู่นะครับ
วานิลาคัสตาร์ดเดี๋ยวพี่เอากลับแล้วกันนะคะ
วานิลาคัสตาร์ดเอากลับหมอได้ครับ สักครู่นะครับ รับมา หนึ่งพัน บาทนะครับเงินทอนแปดร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ที่ True Coffee ที่ชั้นสี่พารากอนนะครับขอบคุณนะครับรอเครื่องดื่มสักครู่ครับ Ice Triple Large Low Fat Latte ครับ ครับ True Coffee สวัสดีครับ
จริงๆต้องชอบเต้ยผิดเอง เต้ยคนแรก
ไอซ์ triple latte low fat latte ได้แล้วครับ ขอบคุณนะครับโอกาสหน้าใช่ไหม True Coffee นะครับขอบคุณครับเดี๋ยวสักครู่สักครู่นะครับเสิร์ฟภายในห้านาทีนะครับขอบคุณครับ คุณพี่ครับใส่เป็นถุงกระดาษได้ไหมครับโอเคไหมครับสักครู่นะครับ
เหลือเวลาทดสอบ ห้า นาทีค่ะ
เวลาคัสตาร์ดโลกลับบ้านได้แล้วครับขอบคุณนะครับโอกาสหน้าใช่ไหม True Coffee นะครับขอบคุณครับ True Coffee สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ทานเครื่องดื่มเป็นเครื่องดื่มร้อนเย็นหรือปั่นดีนะครับ
อืมทานเป็นเย็นนะคะ
เป็นกาแฟไหมครับ
ทานกาแฟค่ะ
กาแฟชอบทานเข้มไหมครับ
เข้มได้ค่ะเข้มนิดนึงค่ะ
เข้มนะครับเข้มหนึ่งเป็นคาปูชิโน่ไหมครับหรือว่าจะเป็นอเมริกาโน่ดีครับ
อ่าได้ค่ะ ได้ค่ะเป็นคาปูชิโน่ค่ะ
คาปูชิโน่นะครับ เครื่องดื่มจะมีส่วนผสมของนมข้นนิดนึงนะครับ
ได้ค่ะ
รับเป็นฟองนมปกติอยู่แล้วนะครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับจะใส่ ตัวอะไรพิเศษเพิ่มไหมครับเป็นไซรัปเพิ่มหรือว่าเป็นอะไรไหม
ไม่ค่ะไม่
ได้ครับวันนี้ทานคาปูชิโน่คู่กับ จัมโบ้ซอสเซจด้วยไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่รับนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ค่ะ
คาปูชิโน่ไซส์ใหญ่หนึ่งแก้วนะครับ เพื่อทานคาปูชิโน่คู่กับทรัฟเฟิลซอสเซจไม่รับที่ไม่กินนะครับ
ไม่รับค่ะ
อร่อยนะครับความจริงนะครับได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดมีหนึ่งรายการครับหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับไม่ทราบคุณลูกค้ามีบัตรสมาชิกของ True Coffee หรือยังนะครับ
อ๋อมีแล้วค่ะ
อ๋อไม่ทราบว่าขอตัวบัตรสมาชิก
วันนี้ไม่ได้รับมาค่ะ
อ๋อครับความจริงบัตรสมาชิกถ้าพกมาจะสามารถลดได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเครื่องดื่มแก้วนี้นะครับ
ได้ค่ะ
นะครับแต่สำหรับถ้าสมัครตัวใหม่นี่ก็จะได้คูปองเครื่องดื่มสามแก้วนะครับซึ่งมูลค่านี้มากกว่าสามร้อยบาทเลยแล้วนะครับได้ครับขออนุญาตทวนรายการนะครับมีคาปูชิโน่ไซส์ใหญ่นะครับเป็นเย็นนะครับหนึ่งแก้วนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบห้าบาทครับ
<laughs> ไว้คราวหลังค่ะ
รับมาห้าร้อยบาทนะครับโอกาสหน้าไว้มาทานเบเกอรี่ที่นี่ด้วยนะครับมีทั้งเค้กมีทั้งขนมหลายอย่างเลยนะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ โทษนะคะเปลี่ยนเป็นร้อนได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับสักครู่นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นร้อนนะครับคาปูชิโน่นะครับได้ครับ
ใช่ค่ะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มร้อนค่ะ ช่วยเพิ่มช็อตให้หนึ่งช็อตนะคะ
ได้ครับเป็นเพิ่มช็อตนะครับ
อันนี้ใช้เป็นคูปองได้ไหมคะ
ใช้คูปองได้ครับเดี๋ยวผมทำให้นะครับ เป็นเพิ่มช็อตเป็นสามช็อตนะครับใส่สลับอะไรเพิ่มได้ไหมครับ
ไม่ค่ะ
ได้นะครับเป็นคาปูชิโน่ร้อนไซส์ใหญ่นะครับเราเพิ่มช็อตอีกหนึ่งช็อตนะครับ รับเบเกอรี่ไหมครับคราวนี้เปลี่ยนแล้ว
ไม่ค่ะไม่
<laughs> ได้ครับ เมื่อกี้รับมาห้าร้อยนะครับทอนสามร้อยแปดสิบห้าแทนเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์บิลให้สักครู่นะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวทอนให้ห้าร้อยก่อนเดี๋ยวผมเคลียร์บิลให้ก็ได้ครับ นี่ครับห้าร้อยนะครับสุวรับมาแต่ว่าผู้ให้ไม่ใช้บัตรคูปองนะครับได้ครับ อันนี้แรกคนจริงแรกอ๋อไม่ได้นะครับคาปูชิโน่นะครับ แต่ว่าคุณอาต้องเสียค่าช็อตเพิ่มนะครับสิบห้าบาทนะครับได้ครับ
ได้ค่ะ
ทั้งหมดรับมาห้าร้อยบาทนะครับ เงินทอนสี่ร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับ เรารับเครื่องดื่มไปบาร์สักครู่นะครับขอบคุณครับ Triple Large คาปูชิโน่ครับ รอสักครู่นะครับ วันนี้ให้ทานฟองนมเนียนนุ่มเลยครับ
ขอเนียนๆนะคะ
ได้ครับ
เหลือเวลาทดสอบ หนึ่งนาทีค่ะ
รอสักครู่นะครับ
หมดเวลาทดสอบค่ะ
ครับ
คุณมีเวลาในการเคลียร์ห้านาที
ครับ
เชิญค่ะ
Manager ครับขอรบกวนอนุญาตวอยบิลเมื่อกี้นะครับขอลูกค้า
ครับใส่รหัสหนูได้เลยครับ
นะครับได้เลยนะครับ ทั้งหมดมีสามบิลนะครับเป็นบิลตัวใหม่นะครับของลูกค้าเมื่อกี้นะครับที่แลกกับคูปองนะครับแล้วก็นี่ บุญใหญ่นะครับที่วอยไปนะครับ ขออนุญาตเป็นสกอตเทปนะครับแม็กเซ็นทั้งหมดนะครับ
ครับ
รบกวน manager ช่วยเซ็นตรงนี้ครับเดี๋ยวผมเซ็นให้ด้วยนะครับ สิบห้านะครับ manager เซ็นตรงนี้ด้วยนะครับของกดอินนะครับ ครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบ ห้า สองพันห้า สองพันห้าสองพันห้าสิบนะครับ
ครับ
ตื่นเต้นครับ manager ผมสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนะครับสองสามสี่ร้อยนะครับสองพันห้าสิบบวกสี่ร้อยสองพันเก้าห้าสิบนะครับ
กดเครื่องคิดเลขได้ค่ะมี
อ๋อได้ครับสองพันเก้าห้าสิบครับ ไม่นี่เหรียญสิบไม่ได้ใช้นะครับบวกหนึ่งร้อยบาทนะครับ สามพันห้าสิบนะครับ สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า ห้าเก้าสิบ สิบนะครับสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนะครับบวก เก้าสิบบาทนะครับ บวกสิบบาทก่อนนะครับ เหรียญบาทไม่ดีก็ไม่ใช้แต่ก็นับเธอนะครับนับได้ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่นะครับห้าสิบหก เก้าสิบครับ สามห้าครับ สี่สิบ สิบห้านะครับห้าสิบนะครับ บวกห้าสิบ สามพันสองร้อยนะครับ แปด สามพันสองร้อยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้มีโฟดอินมาสามพันสิบบาทนะครับ
อืม
ขาดละเก้าสิบบาทพออีกเจ็ดสิบห้าบวกสิบห้าบาทนะครับ สามพันสองร้อยนะครับ กดเอานะครับสักครู่นะครับ ไม่รบกวน manager ช่วยเซ็นให้ด้วยนะครับสักครู่นะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนกะนะครับ
ครับ
เขาให้อยู่แป๊บเดียวครับ นี่ให้ manager นะครับเดี๋ยวผมขอเซ็นแป๊บนึงนะครับ
ครบถ้วนไหมคะ
เงินส่วนต่าง overshot ศูนย์นะครับ
ค่ะ
manager นะครับ เมื่อกี้ cash receipt control ของ manager เรียบร้อยแล้ว
อยู่นี่ค่ะ
โอเคนะครับ ผมขออนุญาตลง
เหลือเวลาเคลียร์หนึ่งนาทีค่ะ
cash ในนี้นะครับ ที่ขาย อ่าสักครู่นะครับ วันนี้วันที่สามนะครับ
ครับ
เมื่อวานวันจันทร์นะครับ
<laughs> วันนี้วันอังคารถูกครับ
วันนี้วันอังคารที่สองครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับแปดนะครับ ผมมือสั่นครับ แคชเมื่อกี้ขายได้สามพันสองร้อยนะครับ กลับไป
ครบถ้วนไหมครับ
โอเค ครับ ปากกาของที่นี่ครับแล้วคูปองเมื่อกี้นะครับ ขอพิมพ์ journal ให้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเอากุญแจคืนให้ครับ manager ได้นะครับนี่คูปองนะครับคู่กับ
หมดเวลา
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะครับ
เดี๋ยวพี่มีพี่เขาเคลียร์ให้คม
แก้ครับ
เดี๋ยวมีพี่เคลียร์อืม กุญแจคืนพี่เขาไปแล้วใช่ไหมคืนแล้ว
ขึ้นแล้วครับ
คืนแล้วคืนแล้ว แล้วเดี๋ยวพี่เขาเคลียร์ให้
อ๋อครับ